นี่แหละพี่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียส
เดี๋ยวก็เลยงงว่า
ขายปกติ พี่ขอบคุณเขาไปเลยที่เจอ
นั่นแหละ
ขอบคุณไปเลย
ก็คือมันมาจากสต็อกว่าแต่แต่พี่เอาตังค์มาจากสต็อกหมดไง
ขอบคุณไปเลยแบบ
ไอ้บิวแสงน่าจะมาจากสต็อกหรือเปล่า
หรอหมดทุกคน
เออ
ถ้าไลฟ์สด TikTok อะได้เงินปะ เก็บจากค่าอะไรอะ ของขวัญ
เขาก็ส่งของขวัญให้เราไง
เฮ้ยมีแต่เบียร์
กี่ขวดกี่ขวดเท่าไหร่แล้ว นี่ไง มีไก่ทอดไหมครับ
เพื่อนๆล่ะลองคอมเมนต์หน่อยได้ไหมคะ
ไม่เห็นเลยค่าหรอ
ใช่เหลือ
คนมีอ่ะ
ยี่สิบ นะ
สิบห้า
ผู้ติดตามสามร้อยเองเราเพิ่งสร้างได้สองวันเนาะใครจะไปรู้ว่าชีวิตหนูจะตกต่ำขนาดนี้นะแม่
เอาเพจหนึ่งเคย
ใครจะไปรู้ต้องเสีย ใครรู้ว่าจะต้องเสียเพจหนึ่งหมื่นให้กับแม่ไปอ่ะ
คนที่เก่งที่สุดต้องคนที่ไม่อยู่
ใช่ คนที่มีความอดทนได้เยอะที่สุดคือคนชนะนั่นก็คือแม่ค่ะ ทำไมเขาไม่คอมเมนต์กันอ่ะสวัสดีสามสิบคนนะคะตัวเราคอมเมนต์อะไรก็ได้ไหมมันไม่ขึ้นเลยไม่มีคอมเมนต์สักตัวเลยอ่ะ
เขายังไม่คอมเมนต์
ยายมานานแล้วนะจริงๆต้องสวัสดีครับพี่เพชร อ่ะแล้วคนนี้ปิดหรือว่าอีกเดี๋ยวมันจะไม่เลิกปิดแค่นี้ไปเลย เพราะว่าหนูแชร์เรียบร้อยแล้วปิดเน็ตไปเลย
เอ้า ทำไมไม่อยู่เอ้าอะไรนี่
ปิดปิด ไวไฟ ไปเลยอ่ะ
รู้แล้วเอ้าอันนี้คืออะไรเนี่ย
เออไม่มีคอมเมนต์อะไรเลย
มันก็ชัดอยู่
คอมเมนต์ใหม่ลองดิแอบ
คนดูตั้งเยอะ
อันนี้มันเบาไปต้องต้องเอาเบียร์มาเอาเบียร์มาขวดหนึ่งขอเบียร์ขวดหนึ่ง โอเคจบ แต่ไม่มีคอมเมนต์ หรือว่าเพจเพิ่งเปิดวันแรกก็เลยคอมเมนต์กันไม่ได้
น่าสี่สิบ
อ๋อนี่ไงมาแล้วคุณเบบี้ดอลสวัสดีค่ะ อ่าได้อยู่ไปเที่ยวทะเลพรุ่งนี้ก็จะได้โอ้อวดตัว เนาะเวลาไปเที่ยวเนาะ หมดแก้วค่ะ
คนเอฟก็ไม่ค่อยมีอยู่นี่ไหมแต่ว่ามันก็มีวะ
เราขายได้อยู่
ขายได้อยู่
เหลือค่ะสวัสดีคุณเบอร์รี่เบิร์ดค่ะ
เนาะ โอเคก็ได้อยู่
ก็โอเคนะพี่
แล้วโอมโอมบอกว่าให้หาวันหนึ่งประมาณกี่บาทส่งให้ดูใช่ไหม
หาอะไร
หายอดขายที่ว่าค่าใช้จ่ายอาร์มอ่ะที่อาร์มต้องจ้างใครบ้าง
พี่ส่งโชว์ได้เลย
โอมโอมบอกว่า
พันหนึ่งพันนั่นพันห้า
พันเท่าไหร่นะ
พันหนึ่งใช่ไหมใช่ปะ
ถึงไหมถึงไหม ไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูก่อน กี่บาทส่ง
ถึงค่ะตอนนี้แม่ได้พันกว่าแล้ว
เนี่ยค่าใช้จ่ายของอาร์มก็ประมาณนี้
ไม่ไม่ พี่
มันต้องมีอะไรเพราะมันไม่เสมอกัน อุ๊ยผมเริ่มยาวแล้วว่ะเลิศอ่ะ สวัสดีห้าสิบคนด้วยนะคะฝากเพจนี้ด้วยนะ หกร้อย
หกหกร้อยพันเอ็ด พันเอ็ด
ต่อวัน
ต่อวันเหรอ
แม่ก็ได้หนึ่งพันเอ็ดหนึ่งพันเอ็ดต่อวันนอกนั้นคือกำไรของแม่
อ่า ถ้าขายได้สามพันก็จบเลย
ของแม่สองพัน เออ ดีใจด้วย
อ้าวทำไมของฉันลดลงอ่ะ
ดีใจด้วยค่ะ
ใช่ไหมแค่นี้เอง
ทำไมดูหนูทำไมหนูมันเยอะจัง
ก็ลดลง
เอา
สี่หมื่นห้า
เพื่อนเขาเนาะ ก็มันไม่เอาเลย
ก็ดีแล้วพี่ พี่ขายได้สองพันเก้าร้อยมันก็ดีแล้วนะ
เอาละ เอาว่ามันน้อยอ่ะ
ให้คิดต่ำๆไม่เล่น
แล้วถ้าเอา
หาได้เยอะกว่าผมอีก เอา
คือนะฮะเพราะว่าคืออามแบบว่า คือไม่เดือดร้อน
พี่ก็ขายก็ขายอย่างเงี้ยแหละใครเข้ามาก็สวัสดีหมดเลยช่างมัน
ขายแบบขายสวัสดีทุกคน
เออแบบแบบแอปแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ เดี๋ยวนี้ใครที่ตีพวก
เธอเล่นละครเก่งอยู่แล้วนี่อาร์ม
เดี๋ยวไม่ใครแบบเห็นพวกไม่ด่าแต่ถ้าแบบอ้างถึงก็แบบ ชมไปเลยอย่างเงี้ย เอาพี่ลองคิดถ้าถ้าเกิดว่าเราเราด่าใครอ่ะ แล้วอยู่ดีคนเขาเขาไม่รับด่าเขาชมกลับตอนนั้นจบเขาจะอยู่ไง
ทำให้เราแอปโมเล่นสาแต่จริงๆอารู้ทันหมดแหละ
ส่องน้องกระต่ายหน่อยพี่เพชรอ๋อไม่ได้ค่ะไม่สะดวก เลยค่ะขอบคุณค่ะ น้ำโตอย่าสารแหน่ให้มันมาก จะกลับบุรีรัมย์จริงไหมคะคุณโอคุณโอเอาข่าวมาจากไหนคะ คุณโอเอาข่าวมาจากไหนคะ เพชรจะกลับบุรีรัมย์ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ตัวเขาไม่กินนะ กินข้าวมาเมื่อกี้เลยกะเพราเครื่องในไข่ดาวค่ะ เลิศเลิศใช่ไหมคะพี่โอหนูไม่มีวันกลับบุรีรัมย์ค่ะ เพราะอะไรหรือไม่ก็เรื่องของหนูค่ะ เด็กเสิร์ฟเสื้อดำน่ารักมาก คนไหนวะ แม่ยังไม่เห็นเลยลูก แม่ไม่เคยตายใหม่เพชรชี่แมวเก้าชีวิตเลยค่ะขอบคุณค่ะ อาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันนะคะเพื่อนๆค่ะ แมตช์หยุดโลกค่ะ แมนแมนผู้ชายดูบอลเวอร์ ชนแก้วค่ะสัตวัฒน์ ชนแก้วค่ะ เอาก็ชนแก้วไงชนแก้วก็มันไม่เห็นหรอก อ๋อเหรอ อุ้ยเราสวยจังเลยอ่ะ ขอดูตัวเองในกล้องหน่อยได้ป้าเป็นยังไงอ่ะ เห็นเมื่อวานโพสต์จะกลับบุรีรัมย์ใครโพสต์คะ ขอหลักฐานค่ะตอบตาลค่ะ นี่นะคะเอ่ยชื่อผู้ชายเวอร์ใช่ค่ะ
แก้มแดงไปไหม แก้มแดงไปไหม
ไม่หรอกฟิลเมาแล้ว
แดงเกินไปใช่ไหม
สวยชอบตัวเองตอนนี้มาก สวยอะไรตอนนี้วะ
เลิศมาก
แชร์ให้หน่อยได้ไหมคะกระชากคนดูที่หกสิบได้ไหมคะ แชร์ให้หน่อยได้ไหมคะทุกคน ขอดูตัวเองในกล้องหน่อยได้ไหมคะแป๊บเดียววันวินาทีเดียว มันก็สวยอยู่ แม่กดติดตามลูกยังเลอค่า
กำลังจะกดไง
เออต่อไปเราก็ไม่ต้องไลฟ์ที่เฟซส่วนตัวแล้วแหละให้คนมาติดตามเพจเราเนาะมันได้เงินด้วยนะเพจอ่ะ มันมีคนส่งดาวได้ถ้ามีคนติดตามเยอะๆอ่ะใช่พี่ปราณีสวัสดีค่ะ L E R K A L E R เลอ K A ค่า ตัวใหญ่หมดเลย
เพจมันปิด
อ๋อ แล้วทำยังไงอ่ะ
เพจอันนี้
น้องเมย่าสวัสดีค่ะสวยมากค่ะสวัสดีคุณรัชชานนท์ค่ะ มาอีกแล้วหน้าเดิมๆเริ่มมาปวดอยู่อีกแล้วรัชชานนท์น้ำโตแชร์แล้วค่ะขอบคุณนะลูก ตัวกดติดตามเพจเขาหรือยัง กดติดตามหรือยัง
กดติดตามหรอกไม่กดหรอกไม่กด
กดติดตามเลยค่าหรือยัง
ไม่เห็นมีเลย
L E R ก็ยายกด L E A อ่ะ L E R K A นี่ไงคะ กดติดตามเลย วรุธรอยู่กับกระต่ายน้อยค่ะ อยากเห็นพี่เพชรทำตัวต่ำๆอ๋อไม่
บอกว่ามากระต่ายน้อยไม่มา
อ๋อกระต่ายน้อยไม่ได้มา
เออ
กระต่ายน้อยไม่ได้มาค่ะมาแต่คุณสัตวัฒน์
น้อยไม่มา
ทำไมพี่เพชรดูสดใสจังเลยวันนี้จริงเหรอคะขอบคุณนะ พี่เพชรมาดูบอลกับแม่อามแล้วก็คุณสัตวัฒน์ค่ะ
เออเขาบอกไม่ให้พูด
เพราะว่าเพชรแทงบอลเอาไว้
งงมาก
แม่เข้าไปสิฝากเพจลูกคุณหนูด้วยนะคะ แม่เข้าไปสิ
ฝากเพจลูกคุณหนูด้วยนะ
ผู้ชายพามาเลี้ยงเพราะผู้ชายจะไม่ได้เจอประมาณเจ็ดวันเออเพราะว่าจะไปทะเลฮะเจ็ดวันเลย โหคนดูเยอะมากเจ็ดสิบขอบคุณนะคะ ฝากเพจลูกคุณหนูด้วยนะคะจากแม่อาร์มี่แซ่บลืมค่ะ ดูแล้วเวลาฝนตกเขาก็มีอย่างเงี้ยกั้นออกมา โต๊ะเนี้ยเสื้อดำสเปคเวอร์ ไลฟ์ขายของวันไหนเดี๋ยวหนูมา เอฟ นะคะแม่น้องเมย่าพี่เพชรอยากจะบอกอย่างนี้นะคะวันนี้ เอฟ พี่เพชรพรุ่งนี้ เอฟ แม่อามสลับกันได้ไหมอ่ะ แต่พี่เพชรอาจจะไม่ไม่ขายของพี่เพชรอาจจะแบบขอทานออนไลน์ปักหมุดดีกว่าพี่เพชรมันเป็นงานถนัดของพี่เพชรมากกว่าค่ะ พรุ่งนี้ไปเที่ยวกับแฟนคนใหม่แล้วค่ะอ๋อไม่ค่ะ ไปกับคนที่บ้านค่ะ เดี๋ยววันรุ่ทรจะได้รู้เองค่ะ เพชรซี่ไปไหนมาไหนคนเดียวได้ตลอดอยู่แล้วชุดแม่ยั่วมากจริงเหรอลูก สวัสดีน้องโซโซค่ะ ยายชอบเอ็นไก่ทอดเนาะไม่ว่าจะไปร้านไหนยายกินตลอดเลย ป้อนด้วย
ร้านนั้นทำไม่อร่อย ลุงไม่อร่อย
จริงคอหมูย่างร้านลูก็ไม่เลิศ
มันมันเหม็นแล้วก็
ทำไมอ่ะ เอาเรามีสิ่งวิพากษ์วิจารณ์มันไม่อร่อย ขอคนดูเจ็ดสิบได้ไหมคะ ทำประต่ำเดี๋ยวนี้แม่จะเอาเท่าไหร่คะเออ เราอยู่ในร้านที่มีคนเยอะมากลูกเราลงไปไม่ได้จริงๆ บอลหล่อมากบอลหล่อมาก ลูกคุณหนูสุดๆ ตัวเล็กมากพี่เพชรขอบคุณค่ะ น้องโซสบายดีนะคะ คิดถึงพี่เพชรคิดถึงเหมือนกันค่ะ โอ้แต่แล้วไม่เคยกินเบียร์สิงห์หลูมันเมาเลเวอร์เหมือนกันนะ นึกว่าแฟนใหม่ไปฮันนีมูนเห็นช่วงนี้ in love เขาไปห้องน้ำอยู่เดี๋ยวเราอย่าเมาส์เขาค่ะ
เขาไม่ได้เมาถึงเขา
ลูกๆแม่มาพร้อมกันเลยค่ะใช่มาครบเลยอ่ะโซโซ รัชนนท์วรุธรลูกหลานอีแม่น้องโต เมย่า สบายดีนะน้องโซคิดถึงนะคะ เอ่อความรักเป็นยังไงบ้างเหมือนเดิมหรือว่าเคลียร์กันแล้วหรืออะไรยังไง
ใครอ่ะ
ไม่รู้
พูดใคร
ลูกสาวหนู
ใคร
ยังมีแฟนเป็นทอม
ใคร
ลูกสาวอยู่กทม
ที่เป็นกระเทยเหรอ
ชื่อโซโซ ลูกเยอะขนาดนี้กีจะขนาดไหนเลิศ พี่เพชรมีกี่เพจครับเพจเดียวค่ะ เพจเลอค่าเท่านั้น เพราะพี่เพชรไม่ได้เป็นลูกคุณหนูแล้วนะคะลาออกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะลูกหนูจะเป็นของพี่อาร์มแล้ว
ลูกคุณหนูคือของพี่อาร์มแล้วค่ะ แทนเสื้อดำ หายไปนานเลยแม่จริงเหรอคะ ยายเดี๋ยวยายถ่ายรูปให้หนูตรงร่วมหนึ่งได้ตรงตรงป้ายอะป้ายแผ่น แค่นั้นแหละจบตอนกลับ อย่าให้แม่อย่าให้แม่คบทอม
อร่อยอยู่แต่ว่าร้านร้านนั้นไม่อร่อยร้าน
อ๋อไม่สะดวก
ร้านเอ่ออยู่ แล้วก็เค็ม
ไปไป
ทำไมอ่ะ
อยากนั่งตัวนี้ ตัวประจำผม ชอบนั่งตัวนี้ที่สุด เดี๋ยวนี้ก็โอเคแล้วเนาะ
มาทุกวันเลยเหรอ
ก็ดูหน้าสิ
กินได้ไงสี่ลังสามลังงงมาก
คนมันเยอะ
เดี๋ยวนี้รู้ไหมว่ายังไงเดี๋ยวนี้นอนไม่หลับหกโมงเช้าก็จะหลับ เนี่ย
กลายเป็นความเคยชินไปแล้วไงแม่
เพราะว่ากลับมาจากห้องมันก็หกโมงเช้าประมาณเนี้ย ชินไปแล้วอามอ่ะ
มีคนสูบกัญชาเนี่ย ไม่ได้กินหรอ
ไม่รู้ไม่เคยดู
กลิ่นนี้กลิ่นนี้เลย
อยากเห็นกระต่ายน้อยไม่ได้เห็นแล้วค่ะ ไม่ใช่ห่วงอะไรนะคะแต่เขาไม่ชอบออกกล้องนะคะขอโทษมาณที่นี้ค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าอุ้ยห่วงนะนู่นนี่ไม่ได้ห่วงนะคะ แต่เขาเป็นคนไม่ค่อยชอบออกกล้องค่ะ ได้ยินเสียงก็ละมุนแล้วค่ะแม่เออจบดีอีน้ำโตเลิศ อันนี้อร่อยปะอร่อยไม่ พี่เพชรเมื่อไหร่จะมากรุงเทพอีกอยากจอยจอยด้วยทำโตยังไม่รู้เลยอ่ะว่าจะไปเดินงานพาเลทเอองานงานพลายมันน่ะ แต่ยังไม่รู้ว่าวันไหน <coughs>
เออตาม
ไม่สบาย ดื่มหนักทุกวัน นอนไม่เพียงพอ สวัสดีคุณฮาริลักษ์ค่ะอุ้ยสบายดีอุ้ยขอบคุณนะคะ เราเวอร์ เอ หนึ่งสาม กูไม่ได้ขายของค่ะอีเติร์กพัก ซี เอฟ เนาะ กูมากับผู้ชายค่ะ ชอบอ่ะดูตัวเล็กตัวน้อยแล้วมันนีขอบคุณค่ะ สวัสดีมาดามขนมด้วยค่ะอุ้ยดีใจอ่ะลูกๆกดติดตามเพจกันหมดเลยอ่ะ ดี เรื่องราวดีๆเวอร์ค่ะน้องจะตบมืออะไรกันนะเข้าแล้วเหรอ
ก็ตบมือให้พี่ ก็ตบมือให้
บ้า อ๋อเพิ่งครึ่งแรก เพิ่งครึ่งแรกเสมอ ผมสั้นแล้วสวยขอบคุณค่ะ แม่กินข้าวหรือยังทานแล้วค่ะ สวยทุกวันเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับ
จอดรถขวางทางเขาแน่เลย เอาเขามาส่งของมาส่งอะไรเลย บุหรี่ไฟฟ้า ชุดขาวโซเลิศพี่เพชร พี่เพชรไม่มีแฟนค่ะโสดนะคะ อะไรอ่ะบุหรี่ไฟฟ้า กัญชา ไลฟ์ทุกวันเลยนะแม่ได้ค่ะ อ่าโอเคค่ะทุกคนค่ะถือว่าเปิดการมองเห็นเรียบร้อยแล้วนะคะฝากเพจนี้ด้วยนะเดี๋ยวเพชรจะกลับไปไลฟ์ที่ห้องแล้วกันนะคะตอนหกทุ่ม feel เมาส์มอยนะคะแล้วก็จะเก็บกระเป๋าไปด้วยนะคะเอาไว้เราเจอกันนะคะขอบคุณที่กดติดตามนะ Love you all นะคะผู้ชายเยอะมากขออนุญาตใช้เวลาดูผู้ชายนะคะสวัสดีค่ะ